ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ 2 ค่ะ จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์สกินแคร์แล้วก็ cosmetic นะคะ ชื่อว่า S'Mone ซึ่งเราเน้นในเรื่องของคอนเซปต์การดูแลผิวแบบครบสูตร ทั้งการบำรุงและการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้านะคะ ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวปลอดจากสารอันตรายต่างๆที่ห้ามใส่นะคะ ในเครื่องสำอางต่างๆ รวมถึงเรามุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัย โดยการใช้วัตถุดิบหรือว่าใช้สารสกัดที่มาจากธรรมชาติ บวกกับนวัตกรรมนะคะ ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์หรือว่า cosmetic ในกลุ่มของ S'Mone เนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของผลลัพธ์ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าแข่งขันกันในท้องตลาดในกลุ่มของสกินแคร์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ S'Mone แล้วถามชนว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย S'Mone สามารถเข้ามาตอบโจทย์ หรือว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างจากสกินแคร์ในท้องตลาดทั่วไปยังไงบ้างนะคะ ในมุมมองของชนเนี่ยชนมองว่าตอนนี้นะคะการตลาดสกินแคร์ในเมืองไทย หรือว่าเครื่องสำอางบำรุงผิวต่างๆในเมืองไทยเนี่ยผู้บริโภคต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกค่อนข้างสูงมากนะคะ เพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าแบรนด์นะคะของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเหล่านี้เยอะมากๆ ทั้งในโลกของโซเชียลนะคะ ในโลกออนไลน์ รวมถึงการตลาดทั่วไปในท้องตลาดทั่วไปก็มีอยู่เยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้การตลาดสกินแคร์เกิดปัญหาในมุมมองของชนนะคะ น่าจะเกิดจากการที่บางครั้งครีมหลายๆแบรนด์นะคะ เครื่องสำอางหลายๆแบรนด์เนี่ยเจ้าของไม่ได้มีเขาเรียกว่าความรู้ในเรื่องของสกินแคร์มากเพียงพอนะคะ แต่สามารถทำการตลาดในโลกออนไลน์ได้ง่าย เราพบเจอคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ครีมตัวนั้นเซรั่มตัวนี้เครื่องสำอางตัวนั้นเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่ได้มีความรู้มากพอ ก็เลยอาจจะไม่ได้ลงลึกเข้าไปถึงสูตรของสกินแคร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ cosmetic หลายๆตัวว่ามันมีคุณสมบัติที่โอเคมากพอหรือเปล่าทำให้ครีมบำรุงผิวหลายๆตัวเนี่ยมีส่วนผสมของเขาเรียกว่าสารเคมีหรือสารต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปรอทสเตียรอยด์หรือว่าไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็จะมาตกอยู่กับเขาเรียกว่าผู้ใช้หรือว่ากลุ่มลูกค้านี่เอง ซึ่งก็อาจจะซื้อด้วยความพึงพอใจซื้อด้วยอารมณ์นะคะ หรือว่าซื้อด้วยการที่หลายๆคนอยากสวยอยู่แล้วนะคะ อยากมีผิวที่ดีอยู่แล้ว พอเวลาใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มากๆเข้านะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาผิวต่อมา แต่ S'Mone เนี่ยเรามาตอบโจทย์ในการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ปลอดสารต้องห้ามหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายกับผิวหน้านะคะ รวมถึงการใช้นวัตกรรม แล้วก็ที่สำคัญคือตอบโจทย์ทุกสภาพผิว มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ครบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มทำความสะอาดผิวหน้า กลุ่มบำรุงผิวหน้า แล้วก็กลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าด้วยนั่นเองค่ะ